วันนี้วันที่สิบหกมีนาคมอ่า
กลับบ้านแล้ว ขอบคุณแรงใจทุกอย่างแรงใจจากเพื่อนทุกคนที่ให้มานะ แข็งแรงดีแล้ว
แล้วจิบนิดเดียวพอนะ
ขอพักเจ็ดวันเพื่อจะไปรวมกันเต้นโชว์
พักพักเต้นพักลายได้ไหม
พักพักอะไรไม่พัก
พักลาย
อะไรไม่พักแต่พักแต่เต้นนะแต่ร้องเพลงจะร้องได้ หมอให้ร้องเพลงได้แต่
เบาๆแล้วเพลงเบาๆห้าม
เพลงเบาได้
นั่งร้องห้ามเต้น
อ่าอ่า
ห้ามยืน
ไม่ให้เต้น ให้ให้เต้นได้สามจังหวะต่อไปคือจังหวะรุมบ้า แล้วก็บิกินแล้วก็คิวบันเท่านั้น นอกนั้นห้ามเต้น ครับนะก็
<laughs>
น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคน
หลาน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 
หลานๆขอบคุณมากที่ให้กำลังใจนะครับ
ตอนตอนที่
ไม่ให้ไม่ให้จิบเยอะ
ฉีด ตอนที่ฉีดสีอ่ะป๋าป๋าคิดว่าหัวใจป๋าเป็นไงเส้นเลือดที่หมอบอก
เส้นเลือดมันวุ่นวายเป็นหนึ่งในล้าน ไม่รู้จะไม่รู้จะทำบอลลูนเส้นไหน
พอทุกเส้นเป็นเส้นฝอยๆไปจับหัวใจไปเลย
เป็นฝอยหมดเลยเป็นเป็นเส้นฝอยจับหัวใจหมดเลย
อืม
หมอเลยงงว่าเนี่ยคุณลุงเนี่ยหน้าตายตั้งแต่ เส้นเส้นเส้นเลือดแบบนี้นะ ไม่มีใครถึงโรงพยาบาลสักคนเลย ลุงนี่เป็นหนึ่งในล้าน
เพราะเส้นทุกเส้นทุกเส้นที่เป็นฝอยๆนี่
เป็นฝอยๆหุ้มเหมือนกับตาข่ายหุ้มฟุตบอลน่ะ
อืม
นะ นะ
หมอก็ไม่เคยเจอเคสนี้
หมอไม่เคยเจอเลยเพราะผมเห็นหนึ่งในล้าน คุณลุงในหน้าตาทที่เป็นแบบนี้ไม่เคยถึงโรงพยาบาลสักคนเลย มีคุณลุงคนเดียวที่ถึง หมอก็แปลกใจหนึ่งในล้านครับหมอบอก
<laughs>
นะมันเหมือนกับใยฟุตบอลเส้นเส้น
ตาข่าย
ตาข่ายฟุตบอลนะนะพอมันฉีดสีไปตรงนี้พับมันติดปุ่มนี้ ปุ่มอื่นไปละนะพอปุ่มนี้ติดพับเส้นอื่นไปละ นะปุ่มนี้ติดพับเส้นอื่นไปแล้ว
ก็ไปถึงหัวใจจนได้
เออไปถึงหัวใจจนได้ แต่มันน้อย
ซึ่งหลายเส้นมาก
เออหลายเส้น
ถ้าจะบอลลูนก็จะไม่รู้บอลลูนเส้นไหน
หลายเลยไม่รู้จะทำบอลลูนที่ไหน
<laughs> เพราะไม่ใช่เส้นเลือดใหญ่
เหมือนกับอ่าวไทย มีแม่น้ำเจ้าพระยาหลายแม่น้ำ ผมนี่เหมือนกับ ผมเนี่ยเส้นเมื่อตอนตอนเป็นลมสลบนั่นน่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาอุดตันไม่ไหลลงอ่าวไทย
อืม อืม
แต่ยัง
ไหลไม่ทัน <laughs> อืม
ไม่ไหลเลย แม่น้ำเจ้าพระยาไม่ไหลเลยผมก็สลบลงไป แต่บางปะกงท่าจีน ยังไหลลงอยู่ ยังไหลไปสู่แม่น้ำเจ้าไหลลงสู่อ่าวไทยอยู่เลยเลยมีเลือดใช้ในหัวใจเลยทำให้ฟื้นเร็ว
อืม
ตรงนี้เองหมอบอก
ซึ่งเคสที่หมอก็งง
งงอ่ะงงหมองงเลย
<laughs>
ครับนะ
เราจะตายให้ว่านักกีฬาหัวใจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับ เออเขาบอกเขาบอกแล้วหมอนักกีฬาหัวใจจะเป็นแบบนี้
ถึงจะไม่มีเส้นเลือดแค่สามเส้นสี่เส้นหลัก
หลายเส้นเป็นเป็นใยแมลงมุมเลยเข้าไปเลี้ยงหัวใจ เรียกว่าการรวมลงหัวใจรวมลงหัวใจ
อืม
หมองงเป็นหนึ่งในล้านบอกคุณหมอคุณลุง นี่เป็นเคสหนึ่งในล้านที่รอดมาให้ผมดูแลนั่นแหละ
<laughs> โอ้โห
นะ ไม่งั้นทุกคนเสร็จหมอดูดูในดูในจอทีวีแล้วลุงควรจะตายตั้งแต่ตอนล้มอยู่แล้ว ไม่ถึงผมอ่ะเพราะว่าแบบนี้ไม่ถึงผมสักคน
เพราะเส้นเส้นนึงอะตันไปร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมที่ป๋าดู
อ่า อ่ามันมันตัน มันตัน มันตันเส้นใหญ่มันตันหน่อย แต่ว่ามันมีเส้นเล็กไปเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงได้ หมอบอก
ตอนนี้สุดสุดท้ายหมอสรุปว่า
อ่า
ให้กินยาอย่างเดียว
ให้กินอย่างเดียวเพื่อเพื่อให้ให้เส้นใหญ่มันเริ่มขยาย ให้ให้เลือดผ่านเส้นใหญ่ได้
อืม
นะ ให้เพื่อให้เลือดผ่านเส้นใหญ่ได้ดังนั้นนะ
เพราะโดยจริงๆแล้วป๋าก็แข็งแรงปกติ
อ่า โอ้งัดข้อกับหมอยังได้เลย งัดข้อก็เตะหมอขึ้นไปหมอบอกงัดข้อหมอยอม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 
<laughs>
ทุกอย่างเลยโอเคหมดเลย
ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยก็เลยให้ใช้ walker ก่อน
อ่านะครับขอบคุณมากครับ
อ่า
นะขอบคุณที่น้องๆที่ให้ เป็นเป็นคู่ซ้อมเป็นคนซ้อมให้ได้เต้นออกกำลังกายทางหัวใจนะ ครับขอบคุณมากครับ
คุณแล้วพยาบาลที่ ที่ ที่เต้นที่ไปแตะที่ประจร
พยาบาล พยาบาลที่ที่มาแตะแล้วก็ด้วยครับยังยังไม่รู้จักชื่อเลยกำลังถามชื่ออยู่ไม่รู้ชื่ออะไร
<laughs>
เขามาเขาแปะหัวใจเพราะผมเพราะผมเหมือนกับไฟฟ้าดับอะพับลงไปผมก็ล้มลงไปเลย
อืม
เขาก็มาแตะหัวใจผมเขาว่าลุง หัวใจอยู่ลุงอยู่เต้นประมาณสี่วินาทีหนูก็ปั๊มปั๊บขึ้นมาลุงจึงฟื้นขึ้นมาได้
อืม
พอฟื้นมาผมก็ยังเดินไปขึ้นรถมาโรงพยาบาลเดินจากรถไปนั่งเปลได้
มันไม่ปกติ
เหมือนปกติแต่ต้องพยุงนะต้องพยุงไป
ปกติ แต่เหนื่อยแล้วเหนื่อยไหมหรือไม่เหนื่อยเหนื่อยหรือมึนๆไหม
อ่า เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
อืม
นะครับนะ
ก็เล่นเต้นตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า
อ่า นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับตอนนี้ขออย่าเพิ่งมาเยี่ยมเพราะว่าอยากจะพักผ่อนนะครับนะ นะแต่ผมไปเยี่ยมเองผมจะไปเยี่ยมเองทุกฟลอร์ ผมจะไปเยี่ยมเยี่ยมเองทุกฟลอร์ทุกวันนะครับ
<laughs>
นะครับขอบคุณมากครับ
สิบหกมีนาคม
ครับ
<coughs> ถูกหวยกันทั่วหน้า
<laughs>